พอเห็นหนังหน้าไม่ดีแม่งก็ทิ้งแล้ว ก็ทุกคนแหละรวมมึงด้วยไง
อ้าว
เปล่าเปล่าด่าเพื่อน กูหลายใจยังไงวะ
เออหลายใจหลายใจ
กูหลายใจไงวะสัตว์แม่มึงพูดเนี่ย ถึงกูหลายใจเลยแต่ใจกูมันก็อยู่ที่คนคนนั้น เออ
เออ
อ้าวไอ้ที่กูมึงเข้าใจปะ มึงเข้าใจปะว่า คำว่าเหงาอ่ะมึงเข้าใจปะ
ต่อยมวยกัน
นิ้วพองอ่ะ ไม่ได้เหงาแบบนั้นไม่มันเหงาแบบว่า ยังไงอ่ะ โอ้ไม่รู้บอกไม่ถูกเลยเหี้ย <laughs> ก็มึงเป็นผู้ชายอ่ะกูชายกูไม่ใช้มือเป็นผู้หญิงใช้นมใช้นิ้วหน้า อืม ไม่จริงๆกูสาบานเลยเนี่ยเย็ดแม่ จริงๆกูไปสาบานเลยว่า เออได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวกูไปจุด
จริงเหรอจริงเหรอ
จริงอะเว้ย
จริงเหรอ
ไม่มีควยกูก็อยู่ได้นะเว้ยเฮียไม่จำเป็นต้องแบบว่าใช้โนใช้นี่ใช้
กูสตาร์ทเลยครับ กูสตาร์ทเลยครับ มึงใช้ปืนได้ไงวะ
ควยพ่อเลย
ผมโหดครับ
ไอ้เฮียนี่กูหลีกเลี่ยงมาอีกทางหนึ่งกูไปอีกทางหนึ่งเนาะแต่
ด่า โอ้งงแดกเลยอะ
มึงให้กูดูดีบ้างไม่ได้เหรอวะไอ้เหี้ย
ไม่ได้ไม่ได้
สี่ตอน
เพราะไม่มีใครรักจริงไงเลยต้องทำตัวเหี้ยอยู่
เอ้ยจะเอาเหรอ
ฮ่าฮ่า
ไม่กลัวไม่กลัว
ถ้ามีใครสักคนดีๆเข้ามาในชีวิตกู
เอาเอ้ย ต่อยคนถือปืนล้มได้ไงวะ
กูก็จะเลิกทุกอย่าง
ผมเทพครับ นี่แต่คนอื่น
เอ
โอ้
อ
ย
เอาปืนมาดิ
หมัดก็ปืนอยู่ดีอะ
ไง
กูจะเลิกแดกแป๊บซี่เลิกแดกข้าวเลิกกินเหล้าเลิกเที่ยวเลิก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 อย่างเลิก
อะไร ทำไงอะ
แล้วก็เลิกมีชีวิตอยู่